ปฏิวัติอุตสาหกรรมยานยนต์ All New Mitsubishi Triton Cabiolet พ่อพ่อทำอะไรอ่ะ งานนี้ผมจะต้องทำการคำนวณ calculation เพื่อให้ถูกต้องตามหลัก Automotive Engineering หรือวิศวกรรมยานยนต์ ผ่านการวิเคราะห์ Analyze หาค่าตามสูตร Square Root Pi R ยกกำลังสอง งานนี้ผมใช้เจียแบตจาก Osuka Power Tool การตัดในลักษณะนี้ผมจะต้องคำนึงถึงเรื่องของ shearing force หรือแรงเฉือน เพื่อป้องกันการ contortion หรือการบิดงอนั่นเองครับ เสร็จแล้วผมทำการ lift off the car roof เอาล่ะไหนๆก็ตัดกันให้เห็นแบบนี้แล้ว ผมจะพาเพื่อนๆไป around the factory หรือไปชมโรงงานกันครับ ผมเดินทางมาถึงที่โรงงานประกอบรถยนต์ Automobile Assembly Plant และทำการพูดคุยกับ Production Manager หรือผู้จัดการฝ่ายผลิตครับ ผมทำการ negotiate เพื่อต่อรอง กับทางฝ่ายบัญชี Accounting Department ทำการ change แลกเปลี่ยนเป็นเงินมา
หลังคารถได้260เองเหรอ
จากนั้นผมใช้ Windshield Rubber ยางขอบกระจกเก่าตามจุดเพื่อลบคม
ปิด
และไปทำการ test รถกันดีกว่าครับ เสา A และเสา B ไม่มีแล้วทำให้ Visible หรือทัศนวิสัยดีขึ้นเกือบ 300%การทดสอบแรง G หรือ Gravity Force แรงโน้มถ่วง ถือว่าผ่านตามมาตรฐานของทางเพจเลยครับ ยังไม่จบนะเพื่อนๆ เจอกัน EP หน้า พาไปดูแหล่งอะไหล่รถมือ 2 กันครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเทคนิคและความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพจการเดินทางของรถมือ 2 เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานน้องเหมียวเฟี้ยวฟ้าวด้วยนะครับ มีรถจะขายก็ติดต่อพวกเรามาได้นะ ทีมงานน้องเหมียวเฟี้ยวฟ้าวครับ